นิด้าโพลเผยเช็คเรตติ้งความนิยมทางการเมืองในไตรมาสที่ 2 เผยคนไทยนั้นเลือกเท้งเป็นนายกมากที่สุด ในวันที่ 29 มิถุนายน 2568 นะครับ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้าเปิดเผยผลการสำรวจเรื่องการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ 2 ในปี 2568 นะครับผมทำการสำรวจระหว่างในวันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายน 2568 จากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป กระจายไปทั่วทุกภูมิภาคทุกระดับการศึกษาและทุกอาชีพนะครับและทุกแหล่งรายได้ในทั่วประเทศรวมทั้งสิ้นทั้งหมด 2,500 หน่วยตัวอย่างนะครับจากการสำรวจเมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนนั้นจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ พบว่านะครับในอันดับหนึ่งนะฮะร้อยละ 31.48 ระบุว่าเป็นนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิพรรคประชาชน เพราะเป็นคนรุ่นใหม่ที่กล้าแสดงออกมีแนวคิดที่ชัดเจนและทันสมัย อีกทั้งยังแสดงจุดยืนทางการเมืองอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งต่อมาในอันดับที่2นะครับร้อยละ 19.88 ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ ส่วนอันดับต่อมาอันดับที่3นะครับร้อยละ 12.72 ระบุว่าเป็นลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะเป็นบุคคลที่พูดจริงทำจริง ตรงไปตรงมามีความซื่อสัตย์สุจริตทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบ และต่อมาอันดับที่4ร้อยละ 9.64 นะครับระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกุลพรรคภูมิใจไทย เพราะมีความกล้าตัดสินใจและมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศ และต่อมานะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้เลย อันดับที่ 5 ร้อยละ 9.20 นะครับระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธาร อุ้งอิง ชินวัตรพรรคเพื่อไทยของ uncle ฮุนเซนเอ้ยของป้าป้าทักษิณนั่นเองนะครับเพราะมีความตั้งใจในการทำงาน แม้จะมีข้อจำกัดในด้านประสบการณ์นะครับแต่และต้องการเปิดโอกาสให้แสดงศักยภาพในการบริหารประเทศ